สปาเท้า Footbath
ใช้สำลีแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดเท้าในกรณีที่ร้านทั่วๆไป แต่ถ้าเราไปสู่ในเรื่องของ wellness หรือว่าสปา ก็จะเริ่มมีการทำความสะอาดเท้า ตรงนี้เราเรียกคำว่า foot bath ปกติแล้วจะต้องเป็นน้ำอุณหภูมิอุ่นๆ แต่ตรงนี้ครูก็ไปเอาน้ำแร่จากแม่ออนมาค่ะ
แร่แท้
มันก็จะเย็นนิดนึง
ระงับสติอารมณ์หน่อย
นะทีนี้การแต่งในอ่างก็แล้วแต่สถานที่ของตนเองมีดอกไม้อะไรนะคะ ก็เอามาลอยได้ หรือใครต้องการความเป็นไทยก็เอาตะไคร้เนาะเอาผิวมะกรูดมาลอยได้ นะอโรมาตรงนี้ของครูจะได้จากเกลือ เนาะเกลือตรงนี้เรา ถ้าเราไม่ทำเองก็ที่ร้านขายผลิตภัณฑ์ความงามก็จะมีเกลือขัดผิวนะกลิ่นตามชอบที่ร้านต้องการเอง แต่ของครู save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็จะใช้เกลือป่นทิพย์ นะแต่มันจะเป็น ถ้าเป็นสีแดงอาจจะหยาบนิดนึง แต่ถ้าเป็นเกลือทิพย์อาจจะละเอียดนะละเอียด การแต่งกลิ่นแล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะแต่งกลิ่นในเกลือด้วยอะไร แต่บางร้านเขาต้องการกลิ่นใบเตย เขาก็จะเอาใบเตยโขลกตำนะแล้วก็มาคลุกนะก็จะได้ใบเตย เราอยากได้กลิ่นแบบสมุนไพรเราก็เอาแบบสดอะค่ะ ก่อนถ้าเราเตรียมไว้มันจะเหม็นเหินเพราะนั้นก็ต้องใช้ต่อครั้งที่เราจะทำ เพราะว่าเคยเอาหมักทิ้งไว้แล้วมันก็กลายเป็นเท้าเหม็นไปเลย <laughs> เราต้องเทสในเรื่องของกลิ่น แต่ตอนนี้คุณเลิฟก็อยู่ที่เราพยายามเอากลิ่นส้ม แล้วก็ ตัวสมุนไพรที่เอามาดูแลก็คือเราจะเน้นในเรื่องของทำความสะอาดเท้า แล้วก็ดับกลิ่นเนาะเพราะว่าลูกค้าบางทีเท้าเหม็น เดินใส่รองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าหนังอะค่ะ คนที่หล่อๆนะส่วนมากอะ <laughs> เปิดออกมา ทุกคนก็เลยต้องสวมแมสกัน เนาะ สวมแมสนะเวลาทำฟุตบาสแต่ถ้าเรามั่นใจลูกค้าดูแลมาบ่อยเขาก็จะ save เท้าของเขาว่าก่อนจะมาร้านนวดก็ทำความสะอาดมาก่อนนะคะ นะทำไมไม่เอา ส้ม มะนาวอะไรได้อะ ก็ตรงนี้เราจะมาอิงในเรื่องว่าเราต้องการทำให้ผิวสะอาด ต้องการดับกลิ่น แล้วก็ทำให้ผิวไม่ burn หรือว่าแยกออกมา เพราะนั้นมะกรูดมันจะทำให้ผิวกระชับ นะแล้วก็ไม่ทำให้แบคทีเรียเข้าสู่ผิวลูกค้าก็เลยเลือกที่จะใช้มะกรูด เพื่อจะให้เราอนุรักษ์สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมระเหยตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มะกรูดมีหลายพันธุ์นะพันธุ์เดี๋ยวนี้ที่เราเคยเห็นลูกใหญ่ๆอ่ะ แต่ความจริงเนื้อข้างในมันเละ เพราะฉะนั้นถ้าพันธุ์พื้นเมืองเราอ่ะมันจะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยมากกว่าแล้วก็ตัวเนื้อของเขามันก็ทำให้มีตัวน้ำอยู่ตรงนั้นได้เยอะกว่านะ พอไม่งั้นเดี๋ยวก็จะดูแหละถ้าเกิดเราเอาลูกใหญ่มาใช้อ่ะตัวผิวตัวเนื้อมันก็จะเต็มอ่างเลยนะ เนาะ ผ้าที่ใช้ก็คือผ้าห่อเท้านะคะการทำฟุตบาทตรงนี้ก็เลือกได้นะคะ และตรงนี้แค่แต่งนะแล้วก็จะมีผ้าสำหรับบางทีลูกค้าเขาใส่ กระโปรงเนาะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเราก็ใช้ผ้าปิดเนาะปิดขาเขานิดนึง นะทีนี้การที่เราจะเริ่มนะเริ่มทำฟุตบาทเราจะเป็น step ทักทายลูกค้า ทักทายลูกค้า นะคะแล้วก็มีการแนะนำทรีทเมนต์เพื่อทวนอีกทีหนึ่ง นะ มาเดี๋ยวครูจะสาธิตนะคะ มาค่ะ ทีนี้อย่างที่ครูบอกว่าถ้าลูกค้ามาถึงหนูเดินอ้อมมา เดินอ้อมมานะคะ ลูกค้ามาถึงแล้วขั้นตอนทักทายแนะนำทรีทเมนต์บอกเวลาแล้วก็ประโยชน์การนวดจะอยู่ step นี้เลย สวัสดีค่ะชื่อเยาวลักษณ์ลมหิรันนะคะวันนี้จะเป็นผู้ให้บริการคุณไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
คุณแนนทรีทเมนต์ของคุณแนนเป็นการนวดไทยแบบเชลยศักดิ์วันนี้ใช้เวลา2 ชั่วโมง ไม่ทราบว่าคุณแนนมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีแผลผ่าตัดบริเวณไหนบ้างคะ
ไม่มีค่ะ
มีแพ้ครีมแพ้สมุนไพรอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ประโยชน์ของการนวดในวันนี้ทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดอาการติดขัดบริเวณข้อต่อ
ค่ะ
คลายเครียดได้ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปนวดจะขอคุณแนนทำความสะอาดเท้าสำหรับวันนี้เราจะทำฟุตบาทให้นะคะ เสร็จแล้วพอลูกค้ามา เราก็ถ้าอ่างมันติดเกินไปแล้วก็ขยับนะคะแล้วก็ผ้า คลายออกมา คลายออกมา วางนะวางที่ตักลูกค้า ขออนุญาตปรับขากางเกงนะคะเนาะดังนั้นเราก็พยายามปรับขึ้นไปมันจะม้วนเป็นนักมวยนะคะ เนาะปรับขึ้นไปเดี๋ยวคุณแนนเอาเท้าวางในอ่างเลยนะคะ น้ำอุ่นพอดีนะคะ
ร้อน
ร้อนค่ะเจี๊ยบเลยร้อนค่ะ
ขออภัย ขออยู่ตรง
ดีนะมันจะหน้าหนาว
ไม่ใช่
ค่ะนั่งสบายนะคะ เนาะ เราสังเกตดูผ้านะผ้าที่เรา วางอยู่ในโต๊ะหยิบมาใช้ได้เลยนะคะหยิบมาใช้ได้เลย คลายผ้าค่ะมีรอยพับอยู่กึ่งกลางดูตะเข็บอยู่ด้านล่าง ถ้ารู้สึกระคายเคืองให้บอกนะคะเงยหน้าเพราะว่าบางทีมัวแต่ก้มหน้านะเงยหน้ามาลูกค้าจำไม่ได้ไผ่นะ เนาะ ทีนี้นะก่อนที่จะทำการครูจะใช้คำว่าสครับเกลือเนาะเพราะว่าถ้าเราใช้คำว่าขัดมันจะเป็นน้ำหนักนะเวลาเราไปสัมผัสด้วยมะกรูดมันจะแสบผิว มือเป็นรูปถ้วยนะแล้วก็รินแบบน้ำชา แล้วก็กดเป็นน้ำหนัก
กดเส้นหนึ่ง
ลูกค้านั่งแบบสบาย
กระดูกหน้าแข้ง
ใครพอ
เดี๋ยวไม่รู้
เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวบอกเป็น step ให้นะคะ
สุนทรีไหม <laughs> ฟินนะ
เวลามือเปียกน้ำให้ปาดที่ขอบอ่างห้ามสวัสดนะ ปาดขอบอ่างแล้วก็ซับนะซับที่หน้าขาตนเองนี่ นะ เกลือครูพยายามให้ใช้ให้หมดเพราะฉะนั้นหนึ่งข้างแบ่งเกลือลงมาในอุ้งมือครึ่งหนึ่งก่อน โทษนะคะ เอาโปะไว้หลังเท้าก่อนไม่งั้นเกลือคว่ำอยู่ในอ่างทันทีนะ ถ้ามั่นใจแล้วเราก็ใช้มือสไลด์ไปค่ะ1 2 3แล้วก็วนที่ส้นเท้านะด้านข้าง ทำด้านในเหมือนกันทำ3 step ไป การโยกจะเป็นน้ำหนักนะคะ ทำสัก2รอบ3รอบแล้วก็ส้นเท้า หลังเท้า แล้วก็วางลง
อืม
เสร็จแล้ว นะเกลืออีกข้างหนึ่ง มาค่ะใช้ให้หมดนะคะไม่ต้องเหลือเก็บกลับไปที่บ้านนะคะ เสียดาย นะคะโทษนะคะโปะไว้ก่อนนะคะ
อืม อืม
เนาะพอดีข้างเนี้ยเวลาเราทำอีกข้างหนึ่งน้ำมันชอบแห้งเราก็ใช้มือนะคะสัมผัสน้ำเนาะให้มันชุ่มนิดนึง
อืม
หนูระวังกล้องลูกเขาถ่ายรูป
เอาครับ
เดี๋ยวค่อยถ่าย นะ พยายามแอนหลังให้ห้ามโก่งหลังเนี่ยนะ มันจะจนหัวเข่าลูกค้าเนอะแอนหลังเพราะฉะนั้นการโยกตัวมันจะเป็นน้ำหนักนะคะ
อืม
ต้นเท้านะมือข้างที่ถนัดได้นะคะวนหลังเท้า นะ แล้วก็วางลงไป มะกรูดนะครูจะใช้คำว่าใช้มะกรูดเพื่อจะเก็บเม็ดเกลือเห็นไหมคะเม็ดเกลือมันจะเกาะอยู่ เพราะนั้นมะกรูด1ชิ้นเราจะไม่ให้หล่นนะแล้วก็บีบน้ำมะกรูดใส่อุ้งมือ อยู่ในอุ้งมือให้กระชับ เราจะเริ่มเก็บนะเพราะฉะนั้นมือสัมผัสน้ำได้ใช้มะกรูดสไลด์ไปค่ะเก็บเกลือเป็นสเต็ปไป นะ การโยกตัวมันจะเป็นน้ำหนักเอง ส้นเท้านะหลังเท้าเพราะฉะนั้นน้ำมะกรูดจะให้ตอนไหนก็คือตรงซอกเล็บซอกนิ้วจะมีกลิ่นนะเราก็ต้องพยายามใช้น้ำมะกรูดอย่างนี้ค่ะ กดไป ที่เหลือเหมือนกันเลยค่ะเก็บอีกข้างหนึ่งมันแห้งแล้วก็เอามือสัมผัสน้ำนิดนึง เป็นการเก็บเม็ดเกลือด้วยมะกรูด แตะผิวไหมคะ
ครูคะถ้าในกรณีที่ไม่มีมะกรูดนะคะใช้อะไรแทนได้คะ
หลักสูตรเขามาอย่างเงี้ย
มะนาวใช้มะนาว
ไม่แต่วันนั้นมะกรูดขาดตลาด
แต่พี่ธัญญาเขาจะไปอยู่เมืองนอกไง
หาซื้อทั่วไป
อือฮึ
มะกรูดแพง
มะนาว
เมื่อก่อน
ต้องใช้อะไรแทน
ใช้เลมอนได้ถ้าเมืองนอกอะ
เลมอน
อืม
ต้องเป็นที่เราดูที่มันเหมือนต้องเป็นดูผลไม้ที่มันผิวไม่แยกเนาะผิวที่มันแน่นๆหน่อยนึงอะค่ะ
อ๋อ นวดเส้นด้วยเหรอครับ
ไม่ได้นวดค่ะเราต้องการน้ำมะกรูด
บีบน้ำ
อ๋อบีบน้ำมะกรูด
เพื่อล้างกลิ่นนะดับกลิ่นนะตามร่องนิ้วใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ เข้าอย่างเงี้ย
เอาอะไรกัน
แต่แล้วมะกรูดเราก็ลอยอยู่ในอ่างนี่แหละ
คุณครูครับเมื่อกี้นี่คุณครูใช้มะกรูดนี่ทุกซอกนิ้วทุกอันไหมหรือแค่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้
การที่เราจะทุกซอกก็คือนะคะขยับไพ่
ยังไงครับ อ๋ออ๋อแค่เอาน้ำเข้าไปข้างใน
ขยับไพ่ ใช่
มะกรูดไม่ต้องเข้าโอเคโอเค
ใช่ เพราะฉะนั้นตัวน้ำค่ะมันจะเป็นตัวชะล้าง
อืม
นะหรือดับกลิ่นไปด้วย
อืม
นะคะ
แล้วก็เอา
ครับ
แล้วก็เก็บ
มะกรูดขึ้นมาอม
เลย
อืม อืม
ต้องจริงจังขึ้น
อืม
ดูแบบไม่เอางานเอาการ
ตั้งเข่าขวาเพื่อจะทำเช็ดนะคะ เวลาจับเท้าลูกค้าโทษนะคะ มันย้อยโซ่ๆผมจะยกมาเห็นไหมคะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องบีบเท้าลูกค้านิดนึง
อืม
แล้วก็เบี่ยงไม่ให้ฝ่าเท้ามาแตะที่หน้าอกเรา ผ้ายาวๆ ผ้าขึ้นไปที่หน้าขา ผ้าสั้นปิดหลังเท้าไว้ เป็นการเก็บน้ำตามฝ่าเท้าหลังเท้า ซอกนิ้ว นะ แล้วก็ นะ <laughs> ห้ามไป
ได้เลย
เป็น professional เลย
มันแบบแพงเข้าใจก่อ
นะ แล้วก็
เออ
หมอนวด
รองเท้าห้ามเอาข้ามไม้นะบางทีคนหล่อคนงาม
เออ ทำไมมีเหงื่อ
โอ้ตกไปหายเนาะ
อืม
คนหล่อคนงามอีก
อืม
อ้อมหลัง
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ
ตอนไปขยับ
มาสวม
อืม
ตกนิดนึงโทษนะคะ เสร็จแล้วอีกข้างไม่ต้องดึงผ้าเนาะมันจะอยู่เป็นสลับอยู่แล้ว
ความละเอียด อืม
ผ้ายาวๆเบี่ยงไป ผ้าสั้นมาเห็นไหมคะ กดบีบครึ่งไป ซับน้ำ
นวดไปหนึ่งรอบ
สบายไหมคะ
สบายค่ะ
เหงื่อย้อย
เดี๋ยว
เหงื่อแตก
อืม
เออแต่เราเหงื่อ
พี่แนนม
ใช
แตก
ี
่
ที่ดิน1ไร่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ
อืม
พร้อมโอนนะ
ซื้อของยานีนะยานีขายถูกที่ดิน
น้ำร้อน น้ำร้อน
ขายเลยรีบขายด้วย
อืม
เออยานีขายถูกที่ดิน
อ๋อเพราะฉะนั้นเราจะปรับอ่างออกมาด้านซ้ายมือเพื่อจะจัดเท้าลูกค้าไปคู่กัน ไม่ใช่อ้าขาขวบมา เนาะเบี่ยงนิดนึง แล้วก็ผ้าสีแดงนี่วางพับเป็นสี่เหลี่ยมไว้ โทษนะคะ ขออนุญาตปรับขากางเกงนะคะ เป็นคุณแนนนะคะ เวลาลูกก็ห้ามก้มโกะอีก เนาะตั้งต่อเก้าลำตัวตรงๆขึ้นมา
โป่งวางขาลูกค้า
Follow me to your seat แล้วก็เวลาเดินนำลูกค้า มันใจเดินนำหน้าไปเรื่อยๆนะถ่ายมือแล้วก็เอียงข้างเชิญมาค่ะ
เขาพาใช้อันเดียวนะ
อืม
จำไว้นะ
ใช่
อืม
ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ
นะ
เป็นยังไงโอเคก็
ปกติแล้วจริงๆแล้วให้อยู่ภายใน 5 นาที
smooth หรือว่าฟินหรือยังไง
ถ้าเราทำคล่อง
ฟิน
ฟินนะ
ขึ้น
โอ้โห
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำ15 นาทีเขาจะเรียกว่าสปาเท้าแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสปาเท้าก็จะเพิ่มลูกประคบเพิ่มอะไร
อืม โอ้ขอโทษ
เอา
เก็บใส่บอกเก็บ วนข้างเท้า หลังเท้า เปลี่ยนไปทำด้านในมือซ้าย45 องศาขึ้น1เกลือสไลด์เกลือขึ้นไป3รอบ2ไปค่ะ วนส้นเท้า ข้างเท้า หลังเท้า นะถ้านิ้วนะคะแล้วก็รีดไปออกด้านข้างเป็นผีเสื้อออกไป แล้วก็วางลงไปค่ะ ไปทำขาข้างขวาเกลือใช้ให้หมดเลย ทำไปเลยนะคะข้างขวาเหมือนกันค่ะมือขวาแบ่งครึ่งเกลือสไลด์ด้านใน3 สเต็ป ถ้าน้ำในขาลูกค้าแห้งเอาปลายนิ้วจุ่มไปสัมผัสน้ำให้มันชุ่มนิดนึงเป็นตัวนำ อย่าให้ขาลูกค้าแห้งนะคะไม่งั้นเกลือขัดไปแล้วจะแสบผิว
หมออ่านลุกขึ้นตกได้นะ หน้ามานวดทำได้
ทำสองข้างเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเสร็จแล้ววางเท้าขวาลูกค้าลงในอ่าง ถือมะกรูดมา1ชิ้นอยู่ในอุ้งมือ เก็บเกลือค่ะข้างซ้ายลูกค้าค่ะทำเหมือนที่เราสครับเกลือเมื่อกี้เลยค่ะ สไลด์เก็บเกลือปลายนิ้วก็จุ่มน้ำเพื่อให้ขาลูกค้าไม่แห้งเกินไป ทำข้างซ้ายเหมือนกันเลยนะคะทิปทำข้างซ้ายเหมือนกันเลย มะกรูดเก็บเกลือขาข้างซ้ายสไลด์45 องศาไปค่ะ สไลด์ขึ้นไปเก็บเกลือขาข้างบนเลยค่ะเนาะมันจะมีเม็ดเกลือติดอยู่
ตอมหน้าตอมตา
โป้งประกบกันแล้วก็กดที่บริเวณร่องนะเพื่อให้น้ำมะกรูดออกมาชำระล้างตามซอกนิ้วที่มีกลิ่นอับ
บนขาแล้วหนึ่ง
ไปทำข้างซ้ายเหมือนกันนะคะอีกชิ้นหนึ่งก็เอาหยิบมาชิ้นที่ใช้แล้วก็ลอยในอ่างเลยค่ะ
มะกรูดกับเกลือเนี่ย ขอครึ่งนึง สักพักน่าจะแดง ตอนเช้ายังขนาดนี้ตอนบ่ายจะขนาดไหนน่าจะร้อนอ่ะเรา
ได้อัดอยู่นะ
รอบแรกลืม
ลืมเกอะลืมกดไปเลย
รอบแรกลืมอันนี้ทันอยู่ทัน
ร้อนแน่นอน
ดีนะบอก
แดดมันส่อง
ทักช้าหรือเปล่าถ้าลืมนี่นะเยอะเลยนะ
อืมอืม
แบบนี้ไม่ต้องวาง วางข้างบนแล้วลูก
ครบแล้วล้างหรือยังคะ ล้างพี่แดงทำแบบนี้น้ำมันกระเด็นไปเห็นไหมคะเพราะนั้นเวลาจะล้าง
อ๋อ
ให้เป็นรูปถ้วย แล้วก็ริน
อ๋อ
แล้วก็โอบไม่ต้องลดเขาเรียกว่าโอบนะคะ
อืม
โอบ โอบ นะ ให้เป็นสเต็ปโอบนะคะมาพร้อมกันรินน้ำชา 1รินน้ำชา 2รินน้ำชา 3เก็บหมดแล้ว แล้วก็ปะที่ขอบอ่าง เสร็จแล้วตั้งเข่าขวาเราค่ะชายผ้าไม่ต้องดึงมานะคะ จับขาลูกค้าบีบน้ำนิดนึง ไม่ให้น้ำมันไหลย้อยโซโซมาเอาวางที่หน้าตักเรา ชายผ้าด้านซ้ายยาวๆพาดไปที่หน้าขาลูกค้า ชายผ้าสั้นค่ะปิดหลังเท้า แล้วก็บีบนะคะบีบ นะกดบีบไปซับน้ำเลยค่ะซับน้ำ เสร็จแล้ว มือซ้ายไปจับรองเท้าลูกค้าไขว้มาข้างหลัง คลายผ้าออกก่อนค่ะคลายผ้าออกก่อน
ทางนี้
วางที่ตักนะคะไม่ต้องดึงไปมาค่ะวางที่ตักเลย แล้วก็จับเท้าลูกค้าดึงโตกมา นิดนึง จับเท้าลูกค้า ไปอยู่ด้านข้างอ่าง
เดี๋ยวซักรองเท้าไปก็น่าจะแห้ง
จับขาขวาลูกค้ามาวางที่ตักซ้ายเราค่ะ บีบน้ำออกนิดนึง
วางใส่ก่อนแล้วก็วาง
ชายผ้าด้านขวาไขว้ไปหน้าขา
เอียง
ชายผ้าสั้นซ้ายมือปิดหลังเท้า
เท้า
กดบีบนะคะซับบริเวณฝ่าเท้าหลังเท้า สันหน้าแข้ง เสร็จแล้วผ้า ขยับมือซ้ายขยับอ่างออกมาด้านซ้ายเรานิดนึง นะ แล้วก็หยิบรองเท้าผ้าสีแดง คลายออกรองเท้าลูกค้าสวม ไปอยู่คู่กันด้านขวามือตนเอง พับผ้าสีแดงไว้ข้างตัวเองค่ะ พับอย่ากองผ้านะคะพับสี่เหลี่ยมไว้ด้านข้างตนเองเลยค่ะ ผ้าสีบานเย็นขออนุญาตเก็บผ้านะคะ
ขออนุญาตเก็บผ้านะครับ
ไว้ด้านข้างตนเองเลยค่ะขออนุญาตปรับขากางเกงลง คุณหมอตั้งเข่าซ้าย ฝ่ามือทับพยุงตนเองลุกขึ้นยืน
ขออนุญาตปรับขากางเกงลงนะครับ
ถอยมา1ก้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะผายมือพร้อมกันเนาะ
ขออนุญาตปรับขากางเกงอีกข้างหนึ่งลงนะครับ
คุณหมอถอย พยุงตัวเองลุกขึ้นยืนนะคะ
เชิญลูกค้าที่ห้องทรีทเมนต์นะครับ ใส่รองเท้ามาเลยฮะ
นำ
ถ่ายด้วยถ่ายเลย
นำไปที่ห้องเลยค่ะ
เสร็จแล้วให้ลูกค้าถอดรองเท้าไว้ที่ปลายเตียงเชิญขึ้นไปนั่งขัดสมาธินะคะ เดี๋ยวครูไปไล่เก็บเองค่ะรองเท้า
เอาไปเลย
คนที่เป็น therapist อยากเข้าห้องน้ำหรือลูกค้าอยากเข้าห้องน้ำ
เชิญครับ
เดี๋ยวจะตั้งไว้ตรงนี้
ครูคะขาลูกค้าลอย ขาลูกค้าลอย
ลูกค้ากระเทิบกระเทิบมาได้นะคะ
กระทึบยังไงอะ
นั่งไม่เป็นต้องนั่ง
ขาลูกค้าลอย
แต่ผ้าแดงห่ม
ค่ะ
ไม่ห่ม
ใจเย็น
ใจเย็นๆ
ตามอารมณ์
เอาออกมา ฟังทีละ step ค่ะดอกไม้เอาวางแล้วก็ผ้าสีแดงในโตกค่ะคลายมาห่มตักตนเอง มองหน้าลูกค้านะคะถ้ารู้สึกระคายเคืองให้บอกนะคะ
แค่ระคาย ไม่บอกนะคะ
ฝ่ามือสองข้างของเราค่ะทำเป็นรูปถ้วยค่ะชโลมน้ำค่ะข้างซ้ายค่ะข้างขวา
อืม
แพ้เหรอ
อีขึ้นมาอีแล้วก็เหมือนกับหยดน้ำสังอะ
อ๋อเหรออ่ะขยับเข้ามาอีกมันจะหกเธอขยับเข้ามาอีก
รินน้ำชานะเป็นแบบรินน้ำชา
หุบได้ไหมหุบได้ไหม
ถูกปะ
หุบได้ไหมเพราะว่าน้ำมันจะหกไปข้างนอกใช่ไหม <laughs> เออก็มันหยดเป็นน้ำสังก็ได้
อ๋อ อ๋อ ไม่ถูกปะเออ อืมได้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 อืมได้อืม
ว่าน้ำมันจะหกไปข้างนอก อืม
เสร็จแล้วเอามือปาดขอบอ่าง
มันไปตกกุ้งเนาะขนแห้งเนี่ยนะ
ยุงเหรอยุงเหรอ
มือปาดขอบอ่างนะคะ
เลือด
ที่แกนเจอมันน้ำพาขึ้นหลังตัวละ
โอ้เจิมหน้าผาก
จับถ้วยเกลือขึ้นมาแบ่งเกลือใส่ในอุ้งมือครึ่งหนึ่ง
อืม ที่แกนนี่แกดี
มันยัง
คนผู้ชาย
มัน น้ำมันยังนี่แต่เอามีน้ำหน่อย
เสร็จแล้วจับเท้าซ้ายลูกค้ามาค่ะโปะเกลือไว้ที่หลังเท้าก่อนให้แน่ใจว่าเกลือไม่หล่น
ข้างไหนข้างขวาเหรอ ไม่ถนัด
มาล้างเท้านี่เท้านี่
จับเท้าซ้ายเหมือนกันเลย
ละลายหมดแล้ว
เอาอี
นะคะ
อันนี้กันเออ
ไม่ตรงอืม
ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ ทีละข้าง
เกลือไปหมดแล้วนะ
ด้านนอก3 รอบค่ะขึ้นไป3 step ประมาณตีน่องอะค่ะ ทีละข้าง เสร็จแล้ววนที่ส้นเท้า
ทำไมเหรอ ทา
หลังเท้า
ผัดขี้ไข่เหรอ
ถ้าขาลูกค้าแห้งเอาปลายนิ้วมือเราสัมผัสน้ำนิดนึง
ไม่มีน้ำมันไม่
ทำให้ชุ่มนิดนึงไม่งั้นจะแสบผิวนะคะ
โดนน้ำอืม ใช่
เสียไหม
อย่าเพิ่งล้างค่ะ
เสียไหม
เจ็บ
เปลี่ยนไปทำข้างขวาลูกค้า จับเท้าลูกค้าซ้ายวางลงไปในอ่าง
อันนี้
เกลือที่อยู่ในอุ้งมือ เกลือที่เหลือค่ะอยู่ในอุ้งมือให้หมดเลย โปะไปที่หลังเท้าค่ะ
กลิ่น
โปะให้แน่ใจว่ายังอยู่นะคะไม่งั้นร่วงนะ เสร็จแล้วสครับเกลือขึ้นไปค่ะมือสไลด์ไปทีละข้างค่ะ แบ่งครึ่งเกลือที่หลังเท้าขึ้นมาอยู่ในอุ้งมือเรา
อ๋อเนี่ยเหรอ
โปะเป็น step ไปค่ะสไลด์มือ
อืม
วนที่ส้นเท้าหลังเท้าไปค่ะ
อืม
มั่นใจทั่วแล้ววางเท้าขวาลง เสร็จแล้วหยิบมะกรูดขึ้นมา1ชิ้น เอามะกรูดอยู่ในอุ้ มือขวา จับเท้าซ้ายลูกค้ามาค่ะ มือเก็บเกลือค่ะ ด้านข้าง เท้านอก เท้าในไปค่ะ ข้างด้านในด้านนอก เก็บให้ทั่ว
แตกไหม แตกไหมคนเอา
ลักษณะโอบมี